โกรธเขาเพราะคิดว่าเขากำลังทำให้เราเสียหายอยู่นี่ก็เป็นปัจจุบัน อย่างนี้นะฮะ รวมทั้งคนที่ตัวเองรักและก็คนที่ตัวเองเกลียด สำหรับคนที่ตัวเองรักมันก็แบบเดียวกับตัวเองนั่นแหละ แต่คนที่เกลียดนั่นนะ อย่างนี้ค่อนข้างผ่านนะโกรธเขาเพราะว่า เขาไปทำประโยชน์ให้แก่คนที่เรา ได้ทำประโยชน์ให้แก่คนที่เราเกลียด โกรธเขาเพราะคิดว่าเขาจักทำประโยชน์ให้แก่คนที่เราเกลียดโกรธเขาเพราะคิดว่าเขากำลังทำประโยชน์ให้แก่คนที่เราเกลียด ตัวเองสาม คนที่รักสามคนที่เกลียดสามก็เก้า ไอ้ที่แย่ที่สุดก็คือฐานะ10สะดุดตอโกรธตอ <laughs> พอออกจากบ้านฝนตกโกรธฝน <laughs> อย่างนี้ที่เล็กจริง ตอมันก็อยู่ของมันอยู่ตรงนั้น <laughs> ตัวเองเดินไม่ดีไปสะดุดไอ้เรื่องที่คิดจะโทษตัวเองบ้างอะ เกี่ยวกับว่าเซ่อซ่า <laughs> เดินไม่ดูธรรมะแต่เรื่อง ไปสะดุดนั่นสะดุดนี่ไม่มีหรอก ก่อนหน้านี้ฝน ไม่ตกก็ไม่คิดจะออกจากบ้าน เกิดจะออกจากบ้านตอนนี้ตอนเวลาที่ตก ถ้าหากว่าฝนมันมีชีวิตจิตใจนะมันคงคิด ทำนองนี้เหมือนกัน ไอ้ตอนที่เราไม่ตก หมอนี่ไม่คิดจะออกจากบ้านพอเราจะตกขึ้นมาสักหน่อยเพราะอั้นมาเต็มทีเลยเกิดจะอยากจะออกขึ้นมา <laughs> มันช่วยไม่ได้ <laughs> มานะนั่นเองเป็นสัญญชน์เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่ามานะสัญญชน์ ได้แก่ความถือตัวเก้าอย่างมีความถือตัวว่าเราดีกว่าด้วยชาติตระกูลเป็นต้น มานะเก้าก็ได้มานะเก้าก็เกี่ยวกับว่า อะไรนะ เราดีกว่า เรา เสมอกันกับเขาและเราเลวกว่าเขา แห่งคนที่ดีกว่าเขา แล้วก็คิดเนี่ยอย่างเงี้ยว่าเราดีกว่าเราเสมอกันกับเขาเราเลวกว่าเขาแห่งคนที่เสมอกันกับเขา แล้วก็คนที่เลวกว่าเขาอะก็ไปคิดว่าเราดีกว่าหรือว่าเราเสมอกันหรือว่าเราเลวกว่านั่นแหละ เลยเป็นมานะก้าวขึ้นมา อันนี้เรียนแล้วในปริเฉทที่สองนะ หรือว่ามานะเจ็ดก็ได้มานะ อติมานะ มานาติมานะโอมานะ อธิมานะมิจฉามานะและอัสมิมานะ ก็พูดแล้วในปริเฉท2เหมือนกันนะครับมานะถือตัวไปเฉยๆ ไม่มีการเอาชาติตระกูลเป็นต้นเข้ามาเกี่ยวข้องก็เรียกว่ามานะ ถ้าอติมานะ ก็ ถือตัวทับถมคนอื่นว่าเราดีกว่าด้วยชาติด้วยตระกูล ด้วยทรัพย์สมบัติอย่างนี้เป็นต้น ถ้ามานาติมานะ ก็ถือตัวเสมอกันกับเขา ว่า เขาก็รวยเท่าๆกับเราเราก็รวยเท่าๆกับเขาชาติตระกูลเราก็เสมอชาติกับชาติตระกูลเขาอย่างนี้ ถ้าเลวกว่า ก็ไม่ต้องอธิบาย การถือตัวว่าเลวกว่าก็เป็นมานะนะครับ มานะนั้นมันทรนง ไม่ใช่สักแต่ว่าถือตัวเลวกว่าเฉยๆเนี่ยครับ มันยังมีมากกว่านั้นอีกถ้าเป็นมานะ นะตัว เช่นว่า อะไรพอเขาจะมาดีด้วยอย่างนี้นะ ไม่ต้องมาทำดีกับพวกเรา พวกลูกผู้ดีไป อยู่กับพวกผู้ดีด้วยกันไม่ต้องมาคบหากับคนอย่างฉัน มันทรนงนะถือตัวนะ หรือว่าเขาจะเจือจานเห็นว่าตัวเองยากจนอนาถา ไม่เอาไม่ต้องการ เป็นหนี้บุญคุณเปล่าๆนี่เป็นอย่างนี้ ถึงฉันจนฉันก็ไม่ขอใครกินเนี่ยมันมานะแท้ๆเอาก็จริงๆกับคนที่เร็วกว่าเขามานะแสดงออกมารุนแรง มีเคยเล่าให้ฟังมีสำนักปฏิบัติอยู่แห่งหนึ่ง แล้วก็ ในสำนักนะครับมันมีต้นมะม่วงอยู่ติด ไอ้รั้ว ขึ้นงอกงามพอหน้ามะม่วงก็มีลูกดกออกมา มีหลายกิ่งยื่นออกไปนอกรั้ว มันมีคนแถวแถวนั้นมาปีนนะ ปีนรั้วด้านนอกแล้วก็ปีนกิ่งด้านนอกพอข้างนอกหมดแล้วเก็บไปหมดนะวันต่อมาก็ลามเข้ามาข้างใน แม่ชีเห็นข้าก็บอกว่าไอ้อย่างนี้มันขโมยนะไม่ดีขอกันดีกว่า เขาก็บอกว่าไม่ขอหรอกเป็นหนี้บุญคุณเปล่าๆนะ คิดดูมันขโมยดีกว่า <laughs> ดีกว่าหนี้บุญคุณ <laughs> ไอ้คนมันเป็นแบบนี้กันทั้งนั้นเวลานี้ คือไม่รู้ว่าอะไรมันควรอะไรไม่ควร ไม่อยู่ในหัวพิจารณาเอาเลย กลับเห็นเป็นหนี้บุญคุณนะแต่ขอเขาว่า ไอ้ขโมยเนี่ยมันเลวทรามกว่าเป็นไหนไหน กลับไม่ถือสา <laughs> ก็อธิบายไปแล้วนะครับไอ้ที่ควรจะพูดอย่างยิ่งก็คืออัสมิมานะเอาซะหน่อยยังคนเข้าใจผิด ชอบพูดว่าคนนั้นไม่มีมานะคนนี้ไม่มีมานะคนนั้นไม่มีมานะ ก็พูดได้ในฐานะหนึ่งก็คือมานะหยาบๆอย่างที่คนทั้งหลายเขามีกัน เช่นว่าเวลาเขาพูดว่าคนนี้ถือตัว นะคบยากเขาถือตัวนะเขาไว้ตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็พอจะรู้ว่าเป็นมานะแต่ถ้าไม่มีอาการอย่างนี้ก็คิดว่าไม่มีมานะ อัสมิมานะแปลว่าเราเป็นนั่นมานะความถือตัวเราเป็นนั่นเราเป็นนี่ เอโสหมัสสมิไง นะเราเป็นนั่น เราเป็นนี่เขาเรียกว่าอัสมิมานะ เป็นชาวนาเราเป็นชาวนานี่ เป็นขอทานอย่านึกว่าไม่ถือตัวเราเป็นขอทาน เป็นอะไรก็ยอมรับว่าตัวเป็นอย่างนั้นคือมานะ จะเห็นอย่างนี้ว่า ขึ้นชื่อว่ามานะนะมันมีแต่ความทรนงตัว ถ้าเป็นชาวนา ใครมาทำอะไรเอ๊ะอย่างนี้มันข่มเหงพวกเราชาวนานี่อย่างนี้ เป็นครูก็มีมานะว่าครู เราเป็นครูนะ เป็นครูพวกเขานะทำไมถึงไม่เคารพในฐานะครูบ้าง เป็นข้าราชการก็มานะว่าข้าราชการ แม้เป็นขอทาน ลองขอทานนะนั่งขอทานอยู่ข้างๆนะ เราไปเรียกเขาเพราะ เช่นว่า เจ้านายขึ้นมานั่งตรงนี้ดีกว่าดีจะได้กินอาหารที่ดีๆจัดหามาให้เขาก็จะบอกว่านี่มันเยาะเย้ยกันนี่ ไม่เยาะเย้ยไม่อยากจะให้ก็ไม่ต้องให้ ไม่ต้องมาเหยียดหยามกันอะไรอย่างนี้ แต่รู้สึกอย่างนี้มันมี มานะว่าฉันเนี่ยขอทานฉันเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรขึ้นมาก็เป็นอันว่า ล้วนเป็นไปด้วยอำนาจมานะทั้งนั้น แม้กระทั่งว่าเรายังเด็ก นะยังเป็นมานะเลยสำหรับเด็กนะเพราะฉะนั้นจะต้องทำให้กับเราให้ดีให้สมกับที่เราเป็นเด็ก เป็นอย่างนี้ฉันเป็นผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนเมื่อก่อนแกนะนี่ก็มานะ <laughs> มานะทั้งนั้นเป็นอะไรก็มานะงั้น แล้วมันจะละได้ยังไง แต่ว่ามีคนละได้พระอรหันต์ไม่มีมานะ ทิฏฐินั่นเองเป็นสังโยชน์พระเหตุนั้นจึงชื่อว่าทิฏฐิสัญโยชน์ได้แก่สักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดในกายคือในอุปาทานขันธ์ห้าที่มีอยู่ว่าเป็นอัตตาหรือเนื่องกับอัตตาอันมีการแตกเป็น20อาการ มีว่ารูปเป็นเราเป็นต้น ก็เช่นเดียวกับอนุสัยนั่นเองเพียงแต่ว่าอันนั้นเป็นอนุสัยอันนี้ถึงฐานะเป็นสังโยชน์ ความยึดถือโดยประการอื่นไปจากประการที่เป็นจริงซึ่งศีลและวัด ชื่อว่าศีลปตปรามาสะ ศีลก็คือปกติที่สมาทานรักษาเป็นประจำ วัดก็คือข้อประพฤติปฏิบัติที่คิดว่าเคร่งครัดกว่าศีล ในทางพระศาสนาสิกขาบททั้งหลายที่สมาทานรักษาเป็นประจำ เป็นส่วนของศีลคือที่ถ้าหากว่าเป็นการถือธุดงค์ซึ่งเป็นยิ่งกว่าศีลอย่างนั้นเป็นวัดไป อย่างนี้นะ ชื่อว่าศีลปตปรามาสะ ศีลปตปรามาสะนั่นเองเป็นสังโยชน์เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าศีลปตปรามาสะสัญโยชน์ ศีลและวัดนะครับ ยึดถือโดยประการอื่นจากความเป็นจริง คนเรานะ ยึดถือศีลก็ตามวัดก็ตามก็เพื่อประโยชน์แก่ความบริสุทธิ์ จาก สังสารวัฏ พูดง่ายๆว่าสมาทาน ยึดถือปฏิปทาใดพูดรวมๆอย่างนี้ก็แล้วกัน ด้วยสำคัญว่าจะเป็นเหตุให้ถึงสังสารสุทธิ แปลว่าความหมดจดจากสงสารเป็นชื่อของพระนิพพาน แต่ว่าปฏิปทานั้น ไม่ใช่ปฏิปทาให้ถึงพระนิพพาน แม้เพียงปลายเล็บ เรียกว่าศีลปตปรามาสะทางนั้นเป็นสังโยชน์ก็เรียกว่าศีลปต ปรามาสะสัญโยชน์ไป แต่เวลานี้เอามาอธิบายกันผิด ไหว้ต้นไม้ก็เป็นศีลปตปรามาส มี สร้างศาลพระภูมิก็เป็นศีลปตปรามาส อะไรต่ออะไรล้วนสงเคราะห์ก็เป็นศีลปตปรามาส คนเขาไหว้ต้นไม้ สาธุขอให้สนับสนุน ให้ข้าพเจ้าได้ถึงซึ่งพระนิพพานเถิดอย่างนี้หรือ นะหรือว่าสร้างศาลพระภูมิ สาธุขอให้กรรมดีข้อนี้ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้ถึงซึ่งพระนิพพานเถิดก็เปล่า ก็ล้วนแต่ต้องการมงคลความสวัสดีในชาติปัจจุบัน มีศาลพระภูมิพระภูมิก็จะช่วยดูแลบ้านให้อยู่เป็นปกติสุข นะไม่เกิดไฟไหม้ไม่มีโจรขึ้นบ้านอะไรทำนองนี้เท่านั้น ไม่มีใครต้องการพระนิพพานหรอกไอ้ที่ทำอย่างนี้ ก็เอา ผ้า ไปล้อมรอบต้นตะเคียนก็ไว้ก็ว่านี่ศีลปตปรามาส ได้คำพูดอย่างนี้มาจากตำราไหนก็ไม่ทราบ ไม่ถูกเลย แต่ทำด้วยต้องการพระนิพพานเท่านั้น จริงอยู่ทำอย่างอื่นนะครับที่ทำอย่างนั้นพระพุทธเจ้า เขาสำคัญว่าเป็นมงคลแต่พระพุทธเจ้าไม่ตรัสว่าเป็นมงคลมงคลของท่านที่ท่านตรัสไว้มันมี38ไม่ได้รวมเอาไหว้เจดีย์อะไรด้วยสักหน่อย ก็จริงนะแม้เป็นกิเลสก็เป็นกิเลสอย่างอื่น ไม่ใช่ศีลปตปรามาส ศีลปตปรามาสะนั่นเองเป็นสังโยชน์พระเหตุนั้นจึงชื่อว่าศีลปตปรามาสะสังโยชน์ บัณฑิตพึงทราบความเกี่ยวกับศีลปตปรามาสะนี้ตามทำนองดังได้กล่าวแล้วในกิเลสหมวดคันธะนั่นเที่ยว คันธะสี่มีอภิชฌากายคันธะเป็นต้นอาจจะเพราะว่ามีอยู่อย่างหนึ่งเรียกว่า ศีลปตปรามาสะกายคันธะ ข้อที่แตกต่างกันก็มีเพียงนี้เท่านั้นคือนั่นเป็นคันธะ เรียกว่าศีลปตปรามาสะกายคันธะส่วนนี้เป็นสังโยชน์เรียกว่าศีลปตปรามาสะสัญโยชน์ ถ้าหากว่าท่านพูดอย่างนี้นะครับ ตกลงไอ้กิเลสตัวเดียวทำหน้าที่ได้หลายอย่าง เป็นสังโยชน์ก็ได้ แต่เมื่อเป็นไปในอาการเดียวกัน ก็เป็นคันธาอีกก็ได้ แล้วแต่ กว่าวิจิตของกิเลสนะ สามารถ สร้างทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่สัตว์โดยประการต่างๆเดี๋ยวท่านทั้งหลายจะเข้าใจว่าถ้าเป็นสังโยชน์ก็เฉพาะสังโยชน์ไปถ้าเป็นคันธะก็เฉพาะคันธะไป ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะเป็นได้หมด จะเห็นว่าถ้าหากว่าเราละศีลปตะปรามาสะกายคันธะได้ ศีลปตะปรามาสะสังโยชน์ก็ไม่มี แสดงกันมันอันเดียวกัน ทำหน้าที่หลายหน้าที่ก็เท่านั้น เดี๋ยวก็จะเป็นอย่างนี้ ละทิฏฐิสังโยชน์ได้เด็ดขาด แต่ว่าทิฏฐานุสัยยังละไม่ได้ต้องมาตามละใหม่ ไม่ใช่อย่างนั้น ละอย่างใดอย่างหนึ่งเด็ดขาดก็เป็นอันว่า สภาวะตัวเดียวกันนั้นก็ถูกละไปหมดนั่นแหละ จะไปทำหน้าที่เป็นกิเลสหมวดไหนยังไงมันก็อีกเรื่องหนึ่ง มีอย่างนี้เท่านั้นนะคือว่าเขาจะแสดงบทบาท เป็นสังโยชน์เป็นคันธะอะไรอย่างที่ว่านี้มันก็แล้วแต่วาระของเขาก็เท่านั้นเอง เช่นในเวลาที่ตาเห็นรูปเกิดยินดีพอใจวาระนี้มันเป็นบทบาทของสังโยชน์ ผูกตาเข้าไว้กับรูปแต่ตัวเดียวกันนั่นแหละไปทำหน้าที่สภาวะเนี่ย เช่นว่ากามราคะสัญญาไอ้กามราคะสัญญามันคือโลภะไอ้โลภะเนี่ยเราไปทำหน้าที่อื่นพอถึงวาระของตนมันเป็นอย่างนี้ พูดง่ายๆว่าสภาวะทำตัวเดียวไปทำหน้าที่ได้หลายอย่างตามวาระตามควรแก่โอกาสของตน วิจิกิจฉานั่นเองเป็นสัญญชน์ เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าวิจิกิจฉาสัญญชน์ได้แก่ความลังเลสงสัยในฐานะแปดมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ตามที่ได้กล่าวไว้ในกิเลสหมวดก่อนๆที่มีวิจิกิจฉารวมอยู่ด้วยนั่นเทียว อย่างในอนุสัย วิจิกิจฉานุสัยท่านบอกแต่ว่าความลังเลสงสัย ในอะไรนะสักกายะ มาในที่นี้ในฐานะแปด ก็เกี่ยวกับว่าถ้าเป็นสังโยชน์มันงอกงามกว่านั้น ไปถึงความสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขึ้นมาทีเดียว แต่ในฐานะแปดเนี่ยนะครับเป็นอันกล่าวถึงความลังเลสงสัยในอุปาทานขันธ์ที่เรียกว่าสักกายะอยู่แล้วเช่นว่า ความลังเลสงสัยในขันธ์ส่วนอดีตนั่นก็คือ ในอดีตกาลเราเคยมีแล้วหรือหนอเป็นต้นนั่นแหละ ถึงอนาคตปัจจุบันนั้นก็เหมือนกันนะครับ รวมอยู่แล้ว อุทธัจจะนั่นเองเป็นสัญญชน์เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าอุทธัจจะสังโยชน์ความฟุ้งซ่าน ได้แก่ภาวะที่จิตฟุ้งซ่านซัดสายไปในอารมณ์ต่างๆอวิชชานั่นเองเป็นสัญญชน์เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าอวิชชาสัญโยชน์ ได้แก่ความไม่รู้ในฐานะสี่หรือในฐานะแปดดังได้กล่าวแล้วในกิเลสหมวดก่อนๆนั้นเหมือนกัน พูดกินความกว้างกว่าอนุสัยแต่ขอให้ทราบว่ารวมอยู่แล้วนะครับ ความไม่รู้ในสักกายะ คือในกายที่มีอยู่ที่เรียกว่าอวิชชานุสัยก็มีรวมอยู่ในแล้ว ในเรื่องของสังโยชน์ ในฐานะสี่เห็นไหม ฐานะสี่ก็คืออริยสัจสี่ ทุกข์เห็นไหมครับทุกข์นั่นคืออะไรก็คืออุปาทานขันธ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เป็นอันครอบงำ เอาวิชานุสัยอยู่แล้ว ที่กล่าวมานี้เป็นอรรถาธิบายสังโยชน์10ที่มาแล้วในพระสูตร ทั้งหลาย ส่วนสังโยชน์10อย่างที่มาแล้วในพระอภิธรรมนั้น จะมีอรรถาธิบายเฉพาะข้อที่แปลกไป สังโยชน์ในอภิธรรม มีอะไรเดี๋ยวก่อนนะพลิกไปต้นๆก่อนนะ หน้า3ลองพลิกไปหน้า3มาหน้า4เลยนะ สังโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับสังโยชน์10แม้อีกอย่างหนึ่งในพระอภิธรรมคือกามราคะสังโยชน์ภวราคะสังโยชน์ปฏิฆะสังโยชน์มานะสังโยชน์ทิฏฐิสังโยชน์ศีลปตะปรามาสะสังโยชน์วิจิกิจฉาสังโยชน์อิสสาสังโยชน์มัจฉริยะสังโยชน์และอวิชชาสังโยชน์ จะเห็นว่า ไม่เหมือนกับสังโยชน์10ที่มาในพระสูตรเกี่ยวกับว่า ในอภิธรรมนี้ไม่มีรูปราคะสังโยชน์อรูปราคะสังโยชน์ ส่วนในพระสูตรไม่มีภวราคะสังโยชน์ ในพระสูตรมีอุทธัจจะสังโยชน์แต่ว่าในพระอภิธรรมไม่มีอุทธัจจะสังโยชน์ แล้วก็ในพระสูตรไม่มีอิสสามัจจริยะ แต่ว่าในพระอภิธรรมกลับมีอิสสามัจจริยะ ต่างกันยังไงเดี๋ยวจะอธิบายนะครับ ไปที่หน้า26ตามเดิม พึงทราบว่าภวศัพท์คือภพนั่นเองในคำว่าภวราคะนี้ได้แก่รูปภพและอรูปภพ ซึ่งหมายรวมทั้งกรรมภพภพคือกรรมทั้งอุปปาติภพภพที่เข้าถึงนะ เพราะคำว่าภพหมายถึงกรรมก็ได้หมายถึงอุปาทานขันธ์ที่เกิดจากกรรมก็ได้เรียกว่าภพด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นภวราคะนั้นจึงได้แก่ความยินดีพอใจในรูปฌาน ในอรูปฌานและในภพที่บังเกิด เพราะรูปฌานอรูปฌานนั้น และในภพที่บังเกิดพระรูปฌานอรูปฌานนั้น ภวราคะนั่นเองเป็นสังโยชน์เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าภวราคะสัญโยชน์ จึงเป็นอันรวมเอาสังโยชน์สองอย่างคือรูปราคะสัญโยชน์และอรูปราคะสัญโยชน์ในฝ่ายพระสูตร เป็นสัญโยชน์เดียวกัน คือภวราคะสัญโยชน์ในฝ่ายพระอภิธรรมเลย ให้เห็นว่าไม่ได้ต่างกัน เพียงแต่ว่าเป็นการแสดงอีกวิธีหนึ่ง มารวมเอาสังโยชน์สองอย่างเข้าไว้โดยการเรียกภวราคะเสีย เห็นไหมภวราคานุสัยก็อย่างนี้ยินดีในรูปฌานอรูปฌาน อิสสานั่นเองเป็นสัญโยชน์เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าอิสสาสังโยชน์อิสสาคืออะไรริษยา ได้แก่อิสสาคือความริษยาที่มีความทนไม่ได้ซึ่งสมบัติ สมบัติในที่นี้คือความสุขความสำเร็จของผู้อื่นเป็นลักษณะ อันถึงฐานะเป็นสังโยชน์คำว่าอันถึงฐานะน่าจะห่างซะหน่อยไม่ใช่ติด เดี๋ยวตีความผิดนะครับ อิสสาเป็นอย่างนี้ ทนเห็นคนอื่นเขา ได้ดีไม่ได้ว่างั้นก็แล้วกัน มีเงินมีทองขึ้นมา ไปโกงใครเข้ามาเลยสิเอาอย่างนี้เลยนะ พอก็ได้ตำแหน่งสูงขึ้นจะไม่สูงนะใครไม่ก็สูงทั้งนั้นถ้าเอาแต่เลียนี่ว่างี้ คนถ้าหากว่าไม่มีไอ้ความริษยาจะมีคำพูดอย่างนี้เปล่งออกมาไม่ได้อย่างนี้มันริษยามันฟ้อง ไม่พออกพอใจ ในการที่เขาได้ดี นะถึงพร้อม ด้วยเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น อิสสาจึงเกิดร่วมกับโทสะ มัจจริยะนั่นเองเป็นสังโยชน์เพราะเหตุนั้นยังชื่อว่ามัจจริยะสังโยชน์ได้แก่มัจจริยะคือความตระหนี่ที่มีความทนไม่ได้ซึ่งความที่สมบัติของตนตกเป็นสาธารณะแก่ผู้อื่นเป็นลักษณะนั่นเอง ทำนองตรงข้ามทน สมบัติของคนอื่นก็ไม่ได้ แต่ว่า อิสานะครับเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามัจจริยะเนี่ยทนความที่สมบัติของตน วัตถุข้าวของเงินทองเป็นต้นนะตกเป็นของสาธารณะได้คนอื่นคือคนอื่นได้ไปไม่ได้ นั่นก็คือว่าไม่ยอมให้ พูดง่ายๆว่าไม่ยอมให้ บางทีให้แล้ว เพราะปรารภอย่างอื่นคือถ้าเราไม่ให้ก็น่าเกลียดใครๆก็ให้กันทั้งนั้น นะก็ให้ไป ตอนหลังพอรู้ว่าเขาให้กัน300เราให้ไปตั้ง500โอ้โหมันเสียดาย <laughs> อย่างนี้นะคนมีมัจจริยะเป็นเจ้าเรือนจะเป็นอย่างนี้ ไม่อาจจะตัดใจของที่ให้ไปแล้วได้ หรือบางทีให้เขาไปแล้วนะครับ เพราะความที่ ไม่ได้ให้อย่าง เห็นโทษของมัจฉริยะ ให้พระปรารภเหตุอย่างอื่น พอให้ไปแล้วคนนั้นไปให้คนอื่นต่อรู้ข่าวเข้าโกรธคนที่ให้ แทนที่จะได้บุญกิริยาสักอีกข้อหนึ่งก็อนุโมทนา ให้จริงๆท่านบอกว่าพระโพธิสัตว์นะครับมีปกติเป็นอย่างนี้ ของของนั้นตกถึงมือใครก็ตาม อย่าว่าแต่คนนั้นให้คนอื่นไปเลยแม้จะโยนทิ้งที่พื้นทำเสียหายแตกทำลายไปใจของท่านจะไม่มีวิปริตผันแปร ปกติอย่างนั้นตัดไปแล้วว่าเป็นของที่เราให้ พอถึงมือเขาก็เป็นอันว่าของนี้เป็นของเขา เขาจะทำอะไรแม้กระทั่งทุบทิ้งก็ทุบทิ้งของเขาตัวมาเดือดร้อนอะไร แต่ใจตัวเดือดร้อนก็แสดงว่า ยังยึดเป็นของตัวอยู่ ยังมีใจผูกพันกับของที่เขาให้ไปแล้วไม่ให้จริง เพียงแต่อย่างนี้คนมีปัญญา จริงๆนะครับก็จะไม่ซื่อบื้อฟังเพียงแค่นี้ว่าเราให้ก็ต่อไปเราก็ให้อีก และถ้าเขาทุบทิ้งอีก ขว้างทิ้งอีกเราก็จะตัดใจไม่เกิดโทสะ เกิดความไม่พอใจแล้วก็ให้ไปอีกอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีปัญญา ของนั้นเป็นของมีประโยชน์ ควรแก่การใช้งานไอ้การที่ทุบทิ้งทำให้เสียหายไปมันก็น่าเสียดายเมื่อเขาไม่ต้องการเขาทำอย่างนี้นะ ต่อมาเรายังดันทุลังให้เขาอีกอย่างนี้ไม่รู้จะว่ายังไง ก็เรียกว่าคิดแต่จะได้บุญ ไม่มีปัญญาประกอบในการบุญ ก็ไปพิจารณาคนอื่นที่ซึ่งเป็นคนที่สมควรจะให้ เราไม่รู้ว่าเขา จะประพฤติอย่างนั้น เมื่อเขาประพฤติอย่างนั้นต่อไปเราก็ไม่ต้องให้ แต่เมื่อให้ไปแล้วก็ต้องตัดใจว่าเป็นของของเขาไปแล้ว ควรจะเป็นอย่างนั้น มัจจริยะเนี่ยตัวร้าย ถามว่าเพราะเหตุใดพระผู้มีพระภาคจึงทรงแสดงกิเลส หมดเวลาเสียก่อน เหตุผลก็เอาไปต่อคราวโน้น